สวัสดีครับ วันนี้ช่องนำอะไรนะครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับสำหรับพระเก๊พระแท้นะครับ เหรียญรุ่นรวยล้นฟ้าพญาไก่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ได้รับความนิยมไม่ต่างจากรุ่นอื่นๆเลย เพราะว่าหน้าตา หรือเหรียญนะฮะมีความสวยงามนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะฮะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็ชื่อดีด้วย รวยล้นฟ้า ไก่ก็คือพญาไก่ด้านหลังเหรียญนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับสำหรับเบื้องต้นในการดูพระเก๊แท้นะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่ะเบื้องต้นนะฮะเราก็จะดูตลับ อันนี้ของเก๊นะฮะ เช่นเดิมก็คือ นะฮะดู ต่างกันนะฮะความเป็นเหลี่ยมมันไม่มีนะครับ เกือบทุกรุ่นเลยนะฮะที่ผมสังเกตมาถ้าตลับแบบนี้มีโอกาสเก๊สูงเลย แต่ก็ไม่ไม่เสมอไปแต่ว่าเป็นบางรุ่นที่ผมนำมารีวิวนะครับ อ่ะอันนี้กล่องแท้นะฮะนี่กล่องเก๊ส่วนตัวหนังสือเนี่ย ไอ้ที่ผมเอามาเปรียบเทียบวันนี้นะครับอันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะฮะ เป็นเหรียญกรรมการจำนวนการสร้างน้อยนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวหนังสือสีลุ้งแบบนี้นะฮะ สีลุ้งลุ้งแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญในชุดของเอ่อเหรียญธรรมดานะครับไม่ได้ตอกกรรมการหลังเหรียญนะครับ อ่ะลักษณะนะครับคล้ายๆกันเลยตัวหนังสือแต่วัดกันไม่ได้นะครับแต่ จำตรงกล่องนี้ไว้นะครับอันนี้ของแท้ต้องเป็นเหลี่ยมนะฮะ ด้านหลังนะของปลอมจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ โรงงานทั่วไปนะฮะอันนี้โรงงานเฉพาะทางเขานะฮะ อ่ะเปิดมาแล้วนะครับเราจะเจอนี่เหรียญนะครับไม่มีแผ่นเหมือนเดิมนะคือคือไม่มีแผ่นอย่างเช่นนี่ฮะไม่มีสองแผ่นอย่างนี้ นะครับไม่มีไม่มีสองแผ่นอันนี้มีแผ่นเดียวหนาๆนะครับก็จริงๆก็วัดอะไรไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นอันนี้เหรียญ เก๊นะฮะเดี๋ยวผมแกะออกมาเลย เหรียญเก๊วันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์ทองทิพย์ของเขาสีจะซีดนะฮะถ้าไม่มีกล่องเนี่ยประเด็นคือถ้าไม่มีกล่องเนี่ยเราต้องมาดู อ่ะเราต้องมาดูตัวเหรียญละ มองลักษณะตัวเหรียญอ่ะเดี๋ยวผม เอาเนื้อทองทิพย์มาเปรียบเทียบให้ดู เอาแบบแทบอ่ะเนื้อทองทิพย์อันนี้เนื้อทองทิพย์ เนี่ยอันนี้เนื้อทองทิพย์นะฮะ ก็ อันนี้จะออกสีซีดกว่านะฮะ ทองทิพย์จะออกเหลืองกว่านะครับ อ่ะเหลืองกว่าแต่ลักษณะเหมือนกันนะ โอ้ยเท่ากันเลยอะเหรียญ เหรียญเท่ากันเลยนะฮะเนี่ยจับสังเกตไม่ได้เลยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวดูเอาใหม่ข้างหลังนะครับ ข้างหลัง อันนี้จะซีดอันนี้จะเข้มกว่านะฮะ โอ้โหมองด้านหลังนี่แทบจะเหมือนเลย อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเบื้องต้นให้ดูนะฮะผมจะแกะออกมาหนึ่งเหรียญ อันนี้เป็นเนื้อชนวนที่ผมแกะมานะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดีกว่า นี่ การส่องนะฮะคือส่องเบื้องต้นไปก่อนนะครับส่องเบื้องต้นไปก่อนอ่าแบบนี้ อันนี้ของของของแท้นะครับของแท้เบื้องต้นไปก่อนนะครับแตกต่างตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะฮะ นี่เห็นปะ ถามว่ามีความแตกต่างไหมโอ้โหถ้ามองแบบนี้ยากอะ ยากมาก ยากมากๆนะครับนี่แบบนี้เห็นปะ โอ้โห นี่ดูไม่ออกเลยนะธรรมชาติดูไม่ออกนะครับ อ่าอันนี้อันนี้หน้าเหรียญนะครับอันนี้หน้าเหรียญ อันนี้หน้าเหรียญเราดูถึอ้าว ถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกนะครับ ดังนั้นดังนั้นเราต้องดูจุดตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเหรียญรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวผม ซูมอีกนิดนึงอ่ะ อ่ะวันนี้ไม่ได้ใช้กล้องนะฮะไม่ได้ใช้กล้องอ่ะ เนี่ยฮะ แทบจะดูไม่ออกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวดูหลังเหรียญเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะฮะ ดูหน้าเหรียญไปแล้วดูหลังเหรียญนะครับ โอ้ด้านหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยคือเขาวิ่งเสี้ยนวิ่งเลยนะเนี่ย อันเนี้ยของเก๊นี่เสี้ยนวิ่งเลยนะครับ เนี่ย โอ้โหนี่คือจับสังเกตได้ยากมากนะครับ อ่ะอันนี้คือหลังเหรียญของแท้มันไม่ตึงขนาดนั้นนะ อ่ะเนี่ยของแท้อันนี้เสี้ยนวิ่งเต็มเลย เนี่ยเอียงดูไอเนี้ยไอเนี้ยเสี้ยนวิ่งเยอะไอนี้ไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแกะมาให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง อ่า อันนี้เนื้อทองแดงนะครับก็ยังไม่มีเสี้ยนเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่มีเสี้ยนวิ่งนะ ของเก๊อ่าเนี่ยของเก๊นะฮะของเก๊ถ้ามองเนี่ยโอ้โหเสี้ยนเต็มเลย ก็จับสังเกตเอานะฮะด้านหลังเนี่ยคือก็ถามว่าดูได้ไหมก็ดูแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อ่ะนี่ฮะ อ่าบริเวณโค้ดนี่สังเกตเลยบริเวณโค้ดนี่นะฮะ พอพานนี้นะครับ ของของแท้จะตอกเป็นวงจันทร์อย่างเงี้ย นะครับ แบบเป็นเป็นวงอ่ะ เนี่ยฮะแบบนี้ นะครับหลุมๆอย่างนี้ของเก๊นะฮะ ของเก๊จะตอกคล้ายๆกระจกหกเหลี่ยม นี่เขาไปจำมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมกระจกหกเหลี่ยม เขาตอกผิดรุ่นแน่ๆเลยผมเคยรีวิวกระจกหกเหลี่ยมรุ่นไหนไม่รู้นะ อ่ะตอกแบบนี้นะครับของเก๊ของเก๊ตอกแบบนี้อันนี้เบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับโดยใช้ตาเปล่าดูนะครับ ตัวเลขโอ้ใกล้เคียง ตัวเลขมีการโอ้โหใกล้เคียง ของจริงจะตอกหลุมเล็ก อันนี้เรียวบางนะครับ เรียวบางเห็นไหมเรียวและบาง อ่ะเรียวบางแล้วก็ตัวหนังสือเอ่อตัวตัวเลขใหญ่กว่านะครับดูตัวใหญ่กว่า ซึ่งของแท้เนี่ยจะตอกเป็นหลุมๆแบบนี้นะครับหลุมๆแบบนี้อ่ะมาดูอีกเหรียญก็ได้นะครับ อ่ะดูอีกเหรียญนะครับ อ่าอย่างนี้ เล็กกว่า เล็กกว่าเล็กกว่าแน่นอนครับ อันนี้เรียวยาวอันนี้เล็กหลุมๆลึกๆนะครับ แต่ก็มีความใกล้เคียงนะเอาว่าไปแล้วก็มีความใกล้เคียง ก็ถือว่าโอ้โหมองยากทีเดียวนะครับ ถ้าจุดอื่นล่ะเราเราเราต้องไปดูจุดอื่นนะครับอย่างเช่นอ่าอย่างเงี้ยเขาเขาจะมีเส้นวิ่งตรงเนี้ยบริเวณขอบบริเวณนี้นะฮะ เนี่ยร่องเขาเรียกร่องเหรียญอย่างเงี้ยของเขามีของเก๊จะมีอย่างเงี้ยครับ เนี่ยร่องเหรียญเห็นปะเป็นร่อง ส่วนของแท้เนี่ย ของแท้ไม่มีเห็นปะ ของแท้คล้ายๆมีเสี้ยนคล้ายๆเหมือนตะไบอ่ะเหมือนมีมีเสี้ยนวิ่งเฉียงอย่างเงี้ยครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็เบื้องต้นแล้วกันนะครับเป็นคลิปเบื้องต้นนะฮะสำหรับคนที่เล่นรุ่นนี้นะฮะ อ่าอันเนี้ยด้านหลังเนี่ยแตกต่างชัดเจนมากนะครับ อ่าลองดูนะครับขอบ ขอบขอบเหรียญเนี่ยฮะขอบเหรียญอันเนี้ยเท่ากันหมดเลยนะครับเท่ากันหมดส่วนของเก๊นะเนี่ยฮะของเก๊มันไม่เท่ากันนะครับไล่ลงมาจากเล็ก ใหญ่แล้วก็ไปเล็กนะฮะดูนะฮะ อันนี้คือสังเกตเนื้อปิ้นเหมือนกันเนี่ยเนื้อปิ้นเหมือนกันนะครับเหมือนกัน อ่าเหมือนกัน ถามผมเหรอผมก็ว่ามันคล้ายๆนะ มันคล้ายๆแต่ต่อโค้ดไม่เหมือนสงสัยอันนี้จะจินตนาการสูงกว่านะครับ ทำให้สวยเลยนะครับ อ่ะก็เป็นคลิปเปรียบเทียบนะฮะสำหรับเหรียญรุ่นรวยล้นฟ้านะครับ พญาไก่ มันก็เหมือนอยู่ถ้าถามว่าผมเหมือนไหมเหมือนเนี่ย มันถ้ามันทำขอบให้ดีนะเหมือนเลยนะครับ อ่ะอีกเหรียญหนึ่งมาเปรียบเทียบนะครับเนี่ย ขอบเขาจะตรงนะครับเห็นไหมเนี่ยของแท้ขอบจะตรงนะครับ ขอบจะตรงกว่ามากๆนะครับอ่ะก็เปรียบเทียบดู อ่ะอีกเหรียญหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู นี่อันนี้กระไหล่นาคนะครับ เห็นไหมขอบขอบจะตรงกว่าอย่างน้อยก็ตรงอ่ะ อย่างเงี้ยมันเว้ามันเยอะไป ตัดไม่ไม่ไม่ตรง นี่อันนี้อีกเหรียญหนึ่งอันนี้อีกเหรียญหนึ่งฮะขอบตรงอันนี้ของแกของแท้นะครับของแท้ ตัวตัวโค้ดเห็นไหมจะเหมือนกันเป็นดอกดอก ดอกจันเล็กๆนะครับ ตอกดอกจันเล็กๆอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยแต่ของปลอมอ่ะจะแบบเป็นกระจกหกเหลี่ยมนะฮะเนี่ย ก็ถือว่าก็งานดีนะฮะงานดีในอนาคตต้องผมว่าเขาต้องทำเนียนกว่านี้เยอะฮะ ต้องทำเนียนกว่านี้นะครับแล้วก็มาศึกษาจุดตำหนิกันนะฮะแต่เบื้องต้นให้ดูเหลี่ยมดูโค้ดนะฮะตัวลึกๆนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เปรียบเทียบได้ประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆต้องลงกล้องนะฮะแต่ว่า ท่านใดที่ไม่แน่ใจส่งพระมาให้ผมดูได้นะครับ ผมสามารถเช็คให้ได้เบื้องต้นนะครับเบื้องต้น ก็แบ่งปันความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้มากอะไรนะครับก็ นี่ฮะเป็นความรู้ดีๆอีกหนึ่งคลิปนะฮะเดี๋ยว อ่ะ แต่ด้านหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันยากเหมือนกันนะ มันยากเหมือนกันนะ เนี่ยโอ้โหเส้นเส้นวิ่งคล้ายๆกันเลยเนี่ย ด้านหน้านี่แทบจะคล้ายกันเลยนะครับ แทบจะคล้ายมากๆ โอ้โหสุดยอด สังกติคมกริบเลยนะครับ ก็ถือว่าถือว่าคล้ายนะถือว่าถือว่าเหมือนมากนะ ผมว่าถือว่าเหมือนนะรุ่นนี้โอ้โหทำเหมือนมากๆโอ้โหนี่ถ้าผมไม่มีของแท้นี่ ตายเลยนะฮะ บอกเลยว่าตายแน่ๆเนี่ยฮะมีเสี้ยนวิ่งบริเวณตรงเนี้ยเหมือนกันเลยเนี่ยมองตาเปล่าก็เห็นนะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้งานเขาใช้ได้อ่ะเดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งนะ งานใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเสี้ยนวิ่งเห็นเห็นเนี่ย นี่ก็เส้นวิ่งนี่ก็เส้นวิ่งนะครับ ก็จับสังเกตเอานะฮะอย่าง ตัว บริเวณห่วงเนี้ยบริเวณห่วงเนี้ยนะครับเนี่ยของปลอมจะมีซ้อนนะฮะ ห่วงซ้อนอันนี้ไม่มีนะอันนี้แบบเรียวๆเห็นๆนะครับไม่มีนะครับ เนี่ยไม่มีนะ เห็นไหมครับเนี่ย ใต้ห่วงนะใต้ห่วงนี่นะครับเนี่ยเนี่ย มันเหมือนเส้นซ้อนเล็กๆเนี่ยฮะ ก็เป็นจุดสังเกตเล็กๆน้อยๆนะฮะ นะครับ ก็รุ่นนี้อาจจะเจอกันบ่อยนะครับเจอของเก๊บ่อยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมากนะครับเนี่ยเห็นปะ นี่ นี่นะครับ เขาอาจจะปริ้นมา แต่ผมว่าเหมือนเหมือนไม่ใช่ปริ้นเลยเหมือนทำบล็อกขึ้นมาแล้วก็ทำคล้ายๆกันเลยนะฮะ เนี่ยไม่มีนะ โอ้ยสุดยอดรุ่นนี้รุ่นนี้ ใครโดนไปก็เจ็บนะฮะรุ่นนี้ต้องระวังต้องระวังนะครับก็ท่านใดที่ เอ่อเล่นหาหลวงพ่อพัดเพิ่งลงมาเล่นนะฮะเพิ่งเพิ่งสะสมก็ต้องระมัดระวังนะครับช่วยแชร์คลิป อ่าเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับจะได้ไม่โดนหลอกนะครับแบบนี้เห็นปะ แต่ถามว่ามิติมันมีไหมมันมันก็ใช้ได้นะ ส่วนตัวผมผมว่าเหมือนผมก็ส่องหลายจุดแล้วแหละ นะครับแล้วก็ มาดูเอ๊ะมันก็คล้ายๆกันเลยแต่ถ้าเรามีเหรียญเหรียญเก๊อยู่แล้วเหรียญแท้อยู่แล้วมาเปรียบเทียบได้ ถือว่ายังโชคดีที่ผมยังเหลืออยู่นะฮะ โอ้โหเห็นปะด้านหลังไก่เหมือน ไก่ก็เหมือนนะว่าไปแล้วไก่ก็เหมือนนะครับ ไก่เหมือนอยู่นะฮะ โอ้โหแต่ตัวเลขของของของแท้จะจะเล็กกว่า ของแท้จะเล็กกว่านะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าไม่ไม่ไม่มั่นใจส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ก็ไม่ได้คิดเงินอะไรก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วยๆกันอ่าเหรียญนี้มีเสี้ยนวิ่งข้างหลังนะครับ อันนี้ก็มีแต่ว่า มันก็เหมือนอยู่นะ ส่วนตัวผมผมว่าเหมือนอะ อืมก็ดูขอบพิมพ์เอานะครับเนาะก็เป็นความรู้ดีๆถ้าท่านใดสนใจเหรียญวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดก็ปรึกษาผมได้นะครับอ่ะ ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับเหรียญรุ่นรวยล้นฟ้าพญาไก่อ่ะเนี่ยมองไม่ออกจริงๆมองไม่ออกเลยนะครับ อ่าโอ้ เนี่ยก็ดูเอานะครับอย่างเงี้ยรายละเอียดเขาจะดูเขาจะดูแน่นกว่าแล้วก็ขอบบังคับพิมพ์ไอ้ขอบขอบเหรียญเนี่ยเขาจะเต็มกว่านะครับอันนี้ตัดไม่ตรงแต่ต้องไปดูรายละเอียดอื่นๆด้วยนะฮะอย่างที่ผมบอกไป ข้างบนห่วงเนี่ยใต้ห่วงไอ้นี่มันจะซ้อนมันเหมือนมีมีมีเสี้ยนซ้อนลงมานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้ เหลืออยู่ประมาณนี้นะฮะนี่ให้ดูก่อน เหลือไม่มากแล้วนะครับก็นี่ฮะ ใครที่สนใจก็สามารถ ทักมาได้เลยนะครับก็มีเนื้อ ทองทิพย์ ลงยาเขียวขอบขาวนะฮะต่อกรรมการทุกเหรียญนะของผมเป็นเหรียญกรรมการนะครับแล้วก็ลงยาม่วงนะครับ ลงยาม่วงเอ้ยลงยาขาวขอบม่วงนะครับแล้วก็ลงยาม่วงขอบขาวอันนี้อันนี้จะเป็น ลงยาหน้าหลังนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรขอบเขียว นะครับขอบเขียวต่อกรรมการนะครับ ก็ยังโอเคแล้วก็เนื้อดีบุก ดีบุกเอ่อ ดีบุกหน้าชุบทองนะขอบแดงนะครับหน้าชุบทองขอบแดง อ่ะแล้วก็นี่เนื้อชนวนนะครับ เพียวๆเลย อันนี้ชนวนแบบขึงขังเลยนะครับคมๆแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากชุบเงินนะครับ แล้วก็กระไหล่นาค นี่ กระไหล่นาคนะครับ อ่ากระไหล่นาคก็สวยดี ดูเป็นพิงโกนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น รวยมหาอำนาจเก้าเก้านะครับ ก็ท่านท่านใดที่อยากจะส่งพระเข้าประกวดนะฮะรุ่นนี้มีประกวดแล้วนะครับรวยมหาอำนาจเก้าเก้านะครับนี่ นี่อันนี้เนื้อตะกั่ว หลังเรียบตอกเก้ารอบเนี่ยตอกโค้ดเก้านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยลงยาแดงขอบดำอย่างเงี้ย ประกวดได้นะครับเข้าประกวดได้นะครับ ก็เป็นพระที่อยู่ในสมาคมนะครับ สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะฮะอัลปาก้ายาเหลืองยาเขียว อัลปาก้าลายเสือนะครับ อ่านี่สีสียอดฮิตเลยนะครับนี่ สีลงยาขาวขอบแดงเหมือนหลวงพ่อรวยนะฮะด้านหลังท้าวเวสนะครับ แล้วก็อัลปาก้าขอบขาว ซุ้มน้ำเงินนะครับอันนี้ก็สวยดูเป็นผู้ดีมากๆอันนี้เลขสิบเก้านะ ใครสนใจก็มาได้อันนี้เนื้ออัลปาก้าลงชมพูนะฮะลงยาชมพูเนี่ยแหวนๆเลย ใครยังสนใจรวยมหาอำนาจมีมีรายการประกวดแล้วนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ลายเสือลงยาส้มลายเสือเนื้อชนวนนะครับ สองเหรียญสวยด้วย อันนี้ดูดุมากนะครับใครที่หลงรักท้าวเวสนะครับก็รุ่นนี้เลยปลุกเสกเจ็ดวาระนะครับ โอ้โหสวยมากจะบอกว่าสวยมากๆนี่ฮะ ผมก็เลี่ยมองค์นี้ใช้งานอยู่นะครับถือว่าสวยอีกหนึ่งรุ่นเลย นี่นะฮะท้าวเวสสุวรรณสวยมากนะครับ อ่าสวยมากๆเลยแล้วก็มีลายเสือ ลายเสือเนื้อสัตตะลงยาฟ้าลายเสือนะครับ อันนี้ก็สวยอยู่อันนี้ก็สวยมากสีฟ้าเลยแล้วก็ ลงยาเขียวอันนี้ลงยาเขียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยอีกหนึ่งรุ่นพุทธาภิเษกเจ็ดวาระนะฮะ อ้าวท่านใดสนใจก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยกด ไลน์ Official ใต้คลิปมาได้เลยนะครับอันนี้ลงยาแดงนะครับเนื้อทองแดงลงยาแดง ท้าวเวสสวยๆนะครับ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นอ่ะแบ่งกันประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ยังมีอีกหลายรุ่นนะฮะยังมีอีกหลายรุ่นลองดูคลิปอื่นๆก่อนได้นะครับ อ่ะคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับก็วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ